Wir laufen schon sehr weit und wir suchen unser Ausgang 13 oder 14 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินค่ะ เราต้องหาทางออกที่ 13 หรือ 14 ค่ะ นี่ดูตามนี้ตามนี้ นี่เลย นี่เลย Wir sind 13 oder 14. Wir muss zu dem Bahn noch. Zug. Wir muss noch Zug suchen.
Kannst du nachher nochmal da unten kommen, dann kannst du deinen Zug nochmal aufnehmen.
Stimmt. สวัสดีค่ะ Orthwanwaan ค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan อยู่ที่สนามบินนอร์เวย์ สนามบินที่ออสโลค่ะ วันนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้คือวันศุกร์ค่ะ ก็ได้มาเที่ยวที่นี่ ก็นับว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะค่ะเซอร์ไพรส์มากเลย แล้วที่นี่ก็จะมี รับแลกเงินบาทไทยเราด้วยนะคะ ค่ะ รับแลกเงินบาทไทยหรือว่าใครมีญาติพี่น้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรับแลกเงินบาทไทยด้วย นี่ไง นี่ไง มีธงชาติไทยด้วย ธงชาติ ธงชาติ ธงชาติไทยค่ะ นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ค่ะ เลิศอะ